สวัสดีสบายดี สบายดีพี่น้องปองปายหมู่กูเบิดสุผู้สุคน
มามาให้เขาเบิ่งแน่ก่อนหอย แกงหน่อไม้
มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำอีหล่าจ้า
แม่ปอกได้ปอกได้
ว่างไงนะ
ปอกได้ปอกดิ แล้วยังไงไอ้คนบอกบอก ไปเอา ไปว่าเพชรเพชรแดง
กินให้เบิดเด้อติ
เพชรเลยไม่ใช่แล้วเพชรเพชร
กินข้าวแลงกับหยังน้อ
ก้อยหอยแกงหน่อไม้
สีมือ
ฝีมือ
สาวลีแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย สาวลีน่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
ไม่ได้แม่แม่เปลี่ยนให้พ่อ
บ่ ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย หลวงหลายไผมากคนกินดอกว่าหลาย
แม่เปลี่ยนเป็นกินก้อย
แนวกินมีน้อยหนึ่งปันกันกิน <laughs> จำจี้กินเด้อนางเด้อยอมกินเด้อเออ เผื่อกินแซ่บกว่าหมู่นี่นี่สิทายเอาคนนั้น
แม่เอ็ดเด็ก
ถ่ายไปทางนั้นเห็นเซ็กซี่ขนาดเนาะ
จองจองกลาง
เซ็กซี่ขนาด ข้าวแลงกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ากินนำกันจ้า
เคยเห็นจะบ่อยู่น้ำมัน
กินข้าวหลายคนแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
กินแกงหน่อไม้ แล้วก็ปลาส้ม
โอ้
ก้อยหอย
ก้อยหอยแล้วก็
เอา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 
บักเขือ
เอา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 กินข้าวแลงกับหยังเกาะ
แล้วก็ แล้วก็อย่างมาเบิดแล้วก็
เอาเอาไม้ทวนคืนทวนคืน
โอเค
เออ
มี มีแกงหน่อไม้ ก้อยหอยบักเขือ
เออ
ปลาส้ม
ปลาส้มแน่
แซ่บบ่
แซ
ผู้ใด่เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมนะไหน
บ กดใจกดกระดิ่ง
กดหยังอีกยับออกไปไกลๆมันบ่เห็นเออพูดแล้ว
กด subscribe
ติดตามกด
เออกด Subscribe
แจ้งเตือน
รอดไหมนาง
ต่อไปนะแม่
คลิปต่อไป
ยับออกเนี่ยมันเยียบถวยอะไร
นั่งก็บอกนั่ง
อย่าลืมกด
subscribe
เดือบเต่าเอ็ม
โอ้
subscribe
ขอบมกขอบใจเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องเฮาอย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อจ้
ก ระดิ่ง bye bye
มาเอาไปแม่นะจ้องมึง
า บ๊ายบาย